ทีนี้เรามาฟังข้อที่หกกันต่อเลยนะครับก็คือเป็นข้อที่หลายๆคนพลาดนะฮะว่าว่าไปกังวลกับแคลอรี่มากเกินไปนะครับวันนี้เราจะมีสิบเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพและรูปร่างนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปสุขภาพ by โค้ชพสุนะครับคราวที่แล้วที่เราพูดถึงสิบเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพและรูปร่างนะครับเราพูดไปแล้วห้าข้อนะครับยังเหลืออีกห้าข้อที่เหลือนะครับแต่ก่อนจะไปถึงห้าข้อที่เหลือนั้นเรามาพูดถึง ย้อนให้ฟังก่อนนะครับว่าห้าข้อแรกที่เราพูดถึงมันมีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากข้อที่หนึ่งนะครับก็คือ อย่าใส่ใจกับตัวเลขบนเครื่องชั่งนะครับคืออย่าเกาะติดเครื่องชั่งนะครับข้อที่สองก็คือตั้งเป้าหมายและให้รางวัลตัวเองบ้างนะครับข้อที่สามก็คืออย่าเป็นเหยื่อการตลาดนะครับส่วนข้อที่สี่นะครับก็คือ เลือกทานโปรตีนให้เพียงพอต่อร่างกายนะครับและข้อที่ห้าก็คือ เลือกทานอาหารที่ดีที่มีประโยชน์กับร่างกายนะครับทีนี้เรามาฟังข้อที่หกกันต่อเลยนะครับ ก็คือเป็นข้อที่หลายๆคนพลาดนะฮะว่าว่าไป กังวลกับแคลอรี่มากเกินไปนะครับ กินอะไรก็กังวลไปหมดนะฮะกลัวจะกินไอ้นั่นเกินไอ้นี่เกินนะครับอย่ากังวลกับแคลอรี่มากเกินไปจำได้ใช่ไหมครับที่เราบอกคราวที่แล้วว่าเมื่อไหร่ที่ร่างกายเครียดร่างกายจะหลั่งสาร คอร์ติซอลมาแล้วทำให้เราเครียดแล้วเราก็กินโดยที่เราไม่รู้ตัว นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่ากังวลกับแคลอรี่นะครับทานแคลอรี่ให้เหมาะสมในแต่ละมื้อพอนะครับประมาณเอาได้นะครับมาต่อข้อที่เจ็ดกันเลยนะครับตั้งเป้าหมายในการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างน้อยสามสิบนาที คืออะไรครับก็คือเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะไปออกไปเดินนะครับไปวิ่งนะครับหรือกิจกรรมอะไรก็ได้ให้มีการร่างกายมีการ movement มีการเคลื่อนไหวนะครับเพราะว่ายี่สิบนาทีแรกเนี่ยร่างกายยังไม่ได้ใช้อะไรนะครับแต่หลังจากผ่านยี่สิบนาทีไปแล้วเนี่ยร่างกายจะเริ่มเผาผลาญเอาไขมันส่วนเกินออกมาจากร่างกายนะครับ มาถึงข้อที่แปดแล้วนะครับเรียนรู้วิธีการเตรียมอาหารแบบง่ายๆนะครับ ปัจจุบันเรามีร้านสะดวกซื้อมากมายนะครับที่เราสามารถเตรียมอาหารได้ง่ายๆนะเราก็สามารถที่จะไปเลือก อาหารได้ง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสลัดไข่ต้มนะครับอกไก่หรือข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องต่างๆเดี๋ยวนี้เมนูสุขภาพมีมากมาย เตรียมไว้ในตู้เย็นนะครับก็จะช่วยให้ทำให้เราเนี่ยบริหารการจัดการกับอาหารในแต่ละมื้อได้นะครับข้อที่เก้านะครับเรียนรู้ในการที่จะแบ่งอาหารในแต่ละมื้อนะครับจริงๆแล้วจะบอกว่าให้เราแบ่งอาหารเนี่ย เป็นถึงห้ามื้อต่อวัน ห้ามื้อต่อวันฟังไม่ผิดนะครับ แต่ว่าในแต่ละมื้อเนี่ยให้เรา ทานเรียกทานน้อยๆแต่ทานบ่อยๆเพราะว่าทุกๆสี่ชั่วโมงเนี่ยร่างกายจะมีการ ผลิตเม็ดเลือดแดงนะฮะเพราะฉะนั้นเราเขาจำเป็นต้องได้อาหารเพราะฉะนั้น เราก็สามารถเติมอาหารเข้าไปในทุกๆสี่ชั่วโมงแล้วก็ทยอยกินไปเรื่อยๆร่างกายก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับคิดง่ายๆเหมือนกับว่าทำอาหารนะครับถ้าเราใส่ฟืนใส่ ถ่านเข้าไปเยอะๆเนี่ยมันก็คือเหมือนมันวูบทีเดียวนะฮะแต่ว่า มันไม่ได้เกิดประโยชน์ไม่เหมือนกับค่อยๆทยอยใส่ถ่านไปทีละนิดทีละนิดแล้วก็ทำให้มันสามารถเผาผลาญได้ง่ายๆเพราะร่างกายคนเรามันก็เปรียบเสมือนเตาเผานะครับมันก็จะเผาเอา แคลอรี่ที่เข้าสู่ร่างกายไปเพราะฉะนั้นค่อยๆใช้มันก็จะทำให้ร่างกายไม่ทำงานหนักเกินไปแล้วก็สามารถที่จะ นำสิ่งที่เราทานเข้าไปเนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้นะครับสุดท้ายข้อที่สิบนะครับก็คือเรียนรู้การอ่านฉลากนะครับอันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่หลายๆคนตกม้าตายเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่ทราบว่าใน ขนมหรืออาหารในแต่ละชนิดที่เราไปซื้อมาตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเขาจะมีฉลากบอกอยู่แล้วนะครับและมีข้อมูลโภชนาการสิ่งนี้เราควรจะดูว่าใน หลักๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยรายละเอียดมันมีเยอะมากเดี๋ยวยังไงเนี่ยโค้ชจะมาฝากในคลิปคลิปต่อไปนะครับวันนี้เนี่ยก็จะเป็นสิบหัวข้อในการดูแลสุขภาพนะครับเป็นเคล็ดลับนะฮะ แล้วก็ ในทุกๆเช้านะครับถ้าเราเลือกทานอาหารเช้าที่ดีได้เนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายแต่ถ้ารู้สึกว่าสิ่งที่พูดมารู้สึกมันยุ่งยากเกินไปก็แวะมาหาโค้ชพสุได้โค้ชพสุมีเทคนิควิธีการง่ายๆที่ให้ทุกคนเนี่ยสามารถเอาไปลงมือทำได้แบบสบายๆเลยนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามเพจ Healthy Family Club และช่อง YouTube PhasuLoveCoach ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม PhasuLoveCoach สวัสดีครับ